ไม่เนี่ยิคนทา่งให้ดครบคนแม้าเนี่ยมองมองไม่เห็นเสตาข้างล้่็บอกว่าสวยแล้วพอเกลือกไปเฮ้ยไม่ไม่ก็อยู่ไง สดีค่ะสวัสดีค่ะจะพิลับมาัตกปลาใช่ไหมดนีไหมานไหนอ่ะก็ได้กินหมมาไหนอ่ะอ้วนีแถวเนี้ยขบนันี้พี่ไสมาที่ไนเรอมาี่ตลาดอะไรอ่ะแถวเนี้ยาอนี้องิเหรอ อันนี้ไม่ไดครับอย่าลืมสมัคับโฉนดนะม่ใช่พรุ่งนี้พรุ่งนี้ก็ได้่นี้สวัสดีค่ะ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 ทำดได้ไหมเดาถูกไหมเดาถูกไหมแบบ้อหลังดาวใช้ข้อหลัไม่ดาใช้ความคิดล้วนเลยอ่ะโอ๊ยพอเขียนให้ไดดาวอะไรอ่ะเขียนูดที่เขาไม่เขียนมาเขียนสะกดถูกไหอ่ะ เอาพ่อไอวพ่อไปาพี่อสวัสดีค่ะพี่ีสวัสดีค่ะสวัีค่บลสวัีค่รถกลับบ้านด้วยแนะ่สวัสดีค่ะ